คนที่เราช่วยหายไปตอนที่เราต้องการ ตอนที่เราลำบากที่สุด ต้องการใครสักคนอยู่ข้างๆ คนที่เราเคยช่วย เคยอยู่ข้างเขา หายไปเหมือนไม่เคยรู้จักกัน ช่วยเขาในวันที่เขาล้ม ให้กำลังใจในวันที่เขาไม่มีแรง แต่วันที่เราต้องการเพียงแค่ถามว่าไหวไหม เขากลับเงียบหายไป เหมือนไม่เคยมีเราอยู่ในชีวิต นี่แหละความจริงของชีวิต คนที่เราช่วยไม่ได้แปลว่าเขาจะช่วยเรากลับ เราคาดหวังเพราะเราคือคนจริงใจ แต่โลกนี้สอนให้รู้ว่าความจริงใจเนี่ยไม่ได้การันตีผลลัพธ์ เจ็บไหม เจ็บ แต่มันคือบทเรียนว่า อย่าช่วยคนเพราะหวังสิ่งตอบแทน อย่ารักคนเพราะคิดว่าเขาจะรักกลับ บางคนเนี่ยอยู่กับเราแค่ตอนเขาต้องการ ไม่ใช่เพราะเขาเห็นคุณค่าในตัวเรา ความดีที่เราทำเนี่ยจะไม่หายไป ถึงคนที่เราให้เขาจะลืม แต่ชีวิตเนี่ยจะไม่ลืมตอบแทนเรา เพราะคนที่หายไปอ่ะคือบทเรียน คนที่อยู่ต่อคือของขวัญ เหตุผลที่หลายคนเลือกไม่มีสังคม เบื่อการถูกหักหลัง เบื่อการถูกนินทาแล้วมาปั้นหน้าใส่ หลายคนไม่ได้เลือกอยู่คนเดียว เพราะไม่อยากมีเพื่อน แต่เขาแค่เหนื่อยกับความสัมพันธ์ที่ต้องพยายามจนไม่เหลือตัวเอง หลายครั้งการอยู่เงียบๆกลายเป็นที่ปลอดภัยมากกว่าการพูดแล้วถูกตัดสิน เล่าแล้วถูกหัวเราะเยาะ ไว้ใจแล้วสุดท้ายโดนหักหลัง เคยเชื่อว่ามิตรภาพมีอยู่จริง แต่พอเจอคำลวงซ้ำๆ เจอคนที่เอาเราไปพูดลับหลัง เจอเพื่อนที่ไม่มีความจริงใจ เราก็เริ่มถอย เริ่มเงียบ เริ่มเลือกที่จะหายไปจากวงสนทนา ไม่ใช่เพราะหยิ่ง ไม่ใช่เพราะเราเกลียดคน แต่ไม่อยากทนกับคนที่ทำร้ายเรา การไม่มีสังคมบางทีมันไม่ได้น่าเศร้า แต่มันคือการเลือกปกป้องตัวเองจากคนที่พูดดีแต่คิดร้าย รอยยิ้มที่ไว้หลอกใช้ คำว่าอยู่ด้วยกันเสมอ แต่หายไปในวันที่เราเจ็บสุด สุดท้ายแล้วอ่ะ เราไม่จำเป็นต้องมีใครมากมาย ขอแค่มีพื้นที่ที่ได้เป็นตัวเอง ไม่ต้องฝืนหัวเราะ ไม่ต้องระวังคำพูด ไม่ต้องกลัวว่าจะโดนหักหลัง เพราะการอยู่คนเดียวอาจจะเหงา แต่ไม่เจ็บเท่าอยู่กับใครแล้วไม่เป็นตัวเอง